คืออะไรนะครับปอดติดเชื้อคือว่าการที่อวัยวะของเราที่เรียกว่าปอดที่ใช้ในการหายใจเนี่ยมันมีเชื้อโรคลงไปอยู่ซึ่งเชื้อโรคนั้นอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสเชื้อราได้หมดเลยนะครับแต่นั่นก็คือการที่มีเชื้อโรคอยู่ที่ปอดก็คือปอดติดเชื้อครับทำไมเชื้อถึงเข้าไปติดที่ปอดได้อย่างแรกก็คือว่าเรารับเชื้อโรคเข้าไปเลยที่ที่มีคนจามใส่เราไอใส่เราหรืออยู่ในที่ที่มีการระบาดอยู่เชื้อก็เข้าไปสู่ปอดเราได้นะอันที่สองที่เจอบ่อยการสำลักอาหารพวกเศษอาหารต่างๆมันควรจะลงกระเพาะมันลงไปที่ปอดแทนอันนี้เชื้อโรคก็ตามไปด้วยก็เกิดการติดเชื้อที่พบได้บ่อยอย่างที่สามบางทีอาจจะเป็นว่าภูมิคุ้มกันเราไม่ดีภูมิคุ้มกันไม่ดีทำให้เชื้อที่ปกติมันไม่สามารถจะเข้าไปได้การป้องกันเราไม่ดีเชื้อก็ทลายเข้าไปได้นะอาการอะไรบ้างนะครับที่สงสัยว่าเราน่าจะเป็นปอดติดเชื้อนะครับอย่างแรกเลยก็คืออาการไอเมื่อมีเชื้อโรคเนี่ยก็คือมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ร่างกายจะไอออกมาอย่างที่สองอาจจะมีเสมหะอย่างที่สามอาจจะมีอาการหอบเหนื่อยปอดเราไม่ได้ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นและอย่างสุดท้ายที่อาจจะเจอได้คือการไข้ครับอาจจะมีไข้สูงหรือไข้ต่ำๆพวกนี้ก็เป็นการบอกว่าอาจจะมีการติดเชื้ออยู่ที่ปอดได้แนวทางการรักษาสำหรับโรคปอดติดเชื้อเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเป็นเชื้ออะไรเป็นเชื้อไวรัสแบคทีเรียเป็นวัณโรคเป็นเชื้อราก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อที่ตรงกับเชื้อนั้นๆการดูแลผู้ป่วยปอดติดเชื้อนะครับสิ่งที่ต้องดูแลคืออย่างแรกก็ต้องให้ยาให้ตรงเชื้อบางคนที่เหนื่อยมากอาจจะต้องให้ออกซิเจนเพื่อให้ออกซิเจนมันเพียงพออย่างที่สามก็ต้องบริหารปอดที่ดีนะครับบางคนปอดติดเชื้อทำให้ปอดแฟบได้วิธีการป้องกันไม่ให้ปอดติดเชื้อนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการใส่หน้ากากป้องกันไม่ให้เชื้อเข้ามาในในความเสี่ยงที่เราไปในที่สาธารณะต่างๆการป้องกันพวกนี้ช่วยได้เยอะสุดท้ายนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคปอดติดเชื้อว่าเป็นโรคที่พบได้บ่อยมีความรุนแรงนะครับแต่ว่ามันเป็นโรคที่ป้องกันได้